สวัสดีครับทุกท่าน ก่อนอื่นเลยถ้าคุณชอบเรื่องราวเหรียญเก่า และโบราณวัตถุที่น่าสนใจอย่าลืมกดสมัครสมาชิกช่องของเราด้วยนะครับ เพราะเราจะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวเหรียญล้ำค่า และประวัติศาสตร์ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนวันนี้ผมมีเรื่องราวพิเศษ มาฝากครับนั่นก็คือเหรียญ1 บาท พุทธศักราช 1978 ของประเทศไทย เหรียญนี้ถูกสร้างขึ้น เพื่อเฉลิมฉลองวัน เสด็จพระราชดำเนินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววชิราลงกรณ์ซึ่งถือว่าเป็นเหรียญที่มีทั้งคุณค่าในด้านประวัติศาสตร์และความหายาก เหรียญนี้ไม่ได้เป็นเพียงเงินที่ใช้ในชีวิต ประจำวันแต่เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความทรงจำทางประวัติศาสตร์ และความภาคภูมิใจของคนไทย การผลิต เหรียญนี้เริ่มต้นในช่วงปี 1978 ซึ่งถือเป็นช่วงเวลาที่ประเทศไทยกำลังพัฒนาทางเศรษฐกิจและสังคมอย่างรวดเร็วในขณะเดียวกันการออกเหรียญที่ระลึก เพื่อวันสำคัญของพระมหากษัตริย์ก็เป็นการสร้างสัญลักษณ์แห่งความเคารพ และความภักดีของประชาชนต่อพระองค์เหรียญ1 บาท พุทธศักราช 1978 มีลักษณะที่โดดเด่น และแตกต่าง จากเหรียญบาททั่วไปตัวเหรียญทำจากโลหะผสมที่มีคุณภาพสูงน้ำหนัก และขนาดค่อนข้างใกล้เคียงกับเหรียญบาทที่ใช้หมุนเวียนแต่สิ่งที่ ทำให้มันพิเศษคือรายละเอียดของลวดลายที่แกะสลักอย่างประณีตบนเหรียญด้านหน้าคุณจะเห็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววชิราลงกรณ์อย่างชัดเจน รายละเอียดของพระพักตร์เครื่องแต่งกาย และพระราชลัญจกรสะท้อนถึงความงดงาม และความละเอียดอ่อนของงานศิลปะบนเหรียญส่วนด้านหลังของเหรียญจะมีการสลักข้อความบอกวัตถุประสงค์ของเหรียญและปีที่สร้างเหรียญนี้ จึงไม่ใช่แค่เหรียญเงินแต่เป็นงานศิลปะที่สะท้อนถึงความเป็นไทย และความจงรักภักดีหลายท่านอาจสงสัยว่าเหรียญนี้หายากขนาดไหน คำตอบก็คือหายากพอสมควรเพราะการผลิต แต่ในช่วงนั้นมีจำนวนจำกัดการหมุนเวียน ในตลาดเงินเพียงไม่กี่ปีทำให้เหรียญที่ยังคงสภาพสมบูรณ์ในปัจจุบันนั้นถือว่ามีค่ามากขึ้น ตามกาลเวลาความน่าสนใจอีกอย่างของเหรียญนี้คือเหรียญนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้น เพื่อตลาดสะสมเท่านั้นแต่มีเรื่องราวของการเป็นเหรียญที่ใช้หมุนเวียนจริงในชีวิตประจำวันในยุคนั้นหลายคนอาจเคยถือเหรียญนี้ในการใช้จ่ายซื้อของหรือแม้ กระทั่งเป็นของที่ระลึกในครอบครัวทำให้เหรียญนี้มีคุณค่าในเชิงความทรงจำส่วนตัวของผู้สูงอายุหลายคน และสำหรับผู้ที่สนใจการสะสมเหรียญเหรียญ1 บาท พุทธศักราช 1978 ถือเป็นเหรียญที่ควรค่าแก่การเก็บรักษาอย่างยิ่งไม่ว่าจะเก็บไว้ในกล่องเหรียญสะสม หรือจัดแสดงอย่างประณีตการมีเหรียญนี้อยู่ในคอลเลกชันจะทำให้คอลเลกชันของคุณมีมูลค่ามากขึ้น และเต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ในแง่ของมูลค่าการสะสมปัจจุบันเหรียญ1 บาท พุทธศักราช 1978 ที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์หรือไม่ผ่านการใช้งานสามารถมีมูลค่าหลายพันบาทขึ้นไปขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญและความหายากของรุ่นนั้นๆ บางครั้งในการประมูลหรือร้านรับซื้อเหรียญเก่าเหรียญรุ่นพิเศษ เช่นนี้อาจมีราคาที่สูงกว่าที่คาดคิด เพราะผู้สะสมให้คอ ความสำคัญกับประวัติศาสตร์และคุณค่าทางอารมณ์มากกว่ามูลค่าตามหน้าตาเหรียญอีกประเด็นที่น่าสนใจคือการสะสมเหรียญไม่ใช่แค่เรื่องของเงินแต่เป็นการเก็บรักษาความทรงจำและประวัติศาสตร์ของประเทศ ในยุคที่เราเติบโตมาหลายท่านอาจจำได้ว่าเหรียญบาทรุ่นนี้มีการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันหรือเคยเห็นอยู่ในมือของคนรุ่นก่อนเป็นการเชื่อมต่อกับอดีตของประเทศไทยและทำให้เราเห็นความเปลี่ยนแปลงในด้านเศรษฐกิจและสังคมสำหรับผู้ชมวัย 55 65 ปีข้อดีของการฟังเรื่องราวเหรียญเก่าๆก็คือการทำให้เรานึกถึงอดีตและความทรงจำดีๆของ ช่วงวัยที่เติบโตมาอาจมีบางท่านที่เคยเห็นเหรียญนี้จริงๆใช้จ่าย ในชีวิตประจำวันหรือเคยเก็บสะสมไว้เป็นของที่ระลึก ให้ลูกหลานการกลับมาพูดถึงเหรียญเหล่านี้เป็นเหมือนการนำอดีตกลับมามีชีวิตอีกครั้งนอกจากนี้เหรียญ1 บาทพุทธศักราช 1978 ยังเป็นตัวอย่างของงานศิลปะบนเหรียญที่ประณีตคุณสามารถสังเกตได้ว่าการออกแบบแต่ละรายละเอียดถูกสร้างขึ้นด้วยความใส่ใจแม้แต่เส้นเล็กๆบนเครื่องแต่งกายของพระมหากษัตริย์ล้วนเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความสามารถทางศิลปะและเทคนิคการผลิตเหรียญในยุคนั้นเรื่องราวของเหรียญนี้ยังเชื่อม โยงกับความภาคภูมิใจของคนไทยการออกเหรียญในโอกาสสำคัญของพระมหากษัตริย์ไม่เพียงแต่เป็นการระลึกถึงเหตุการณ์สำคัญแต่ยังเป็นเครื่องเตือนใจถึงความผูกพันและความจงรักภักดีของประชาชนต่อพระองค์เมื่อพูดถึงการเก็บรักษาเหรียญสำหรับผู้ที่สนใจสะสมควรทำการเก็บในกล่องหรือซองเหรียญเฉพาะเพื่อป้องกันการเกิดรอยขีดข่วนหรือความเสียหายเหรียญที่มีรอยขีดข่วนหรือสภาพไม่สมบูรณ์จะมีมูลค่าน้อยกว่าเหรียญที่เก็บรักษาอย่างดีอย่างชัดเจนอีก ทั้งยังมีเทคนิคการตรวจสอบเหรียญแท้ที่ผู้สะสมควรรู้เช่นการตรวจสอบน้ำหนักเส้น ผ่าศูนย์กลางและลวดลายของเหรียญเพื่อให้มั่นใจว่าเหรียญนั้นเป็นรุ่นแท้จริงๆเหรียญปลอมหรือเหรียญทำใหม่ จะมีความแตกต่างที่สังเกตได้ด้วยตาเปล่าและเครื่องมือบางชนิดเรื่องราวของเหรียญเก่าๆมักมีเรื่องเล่าหรือข่าวลือเกี่ยวกับความหายากบางครั้งผู้สะสมอาจพบเหรียญรุ่นนี้ในกล่องเหรียญเก่าของครอบครัวและจะพบว่ามันมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์และความทรงจำที่มากกว่าที่คิดการได้พบเหรียญล้ำค่าเช่นนี้ทำให้หลายท่านรู้สึกเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปสู่อดีต วันนี้ผมมีเรื่องราวพิเศษมากๆมาฝากครับนั่นก็คือเหรียญ1 บาทพุทธศักราช 1978 ของประเทศไทยเหรียญนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองวันเสด็จพระราชดำเนินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววชิราลงกรณ์ซึ่งถือว่าเป็นเหรียญที่มีทั้งคุณค่าในด้านประวัติศาสตร์และความหายาก เหรียญนี้ไม่ใช่เพียงแค่เงินที่ใช้จ่ายแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความทรงจำและความภาคภูมิใจของคนไทยการผลิต เหรียญนี้เริ่มในปี 1978 หรือพุทธศักราช 2521 ซึ่งถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ประเทศไทยกำลังพัฒนาอย่างรวดเร็วทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคมการออกเหรียญเพื่อระลึกถึงวันสำคัญของพระมหากษัตริย์ไม่ได้เป็นแค่การทำเพื่อเงินหรือของสะสมเท่านั้นแต่ยังเป็นเครื่องเตือนใจถึงความผูกพันระหว่างประชาชนกับพระมหากษัตริย์เหรียญ1 บาทพุทธศักราช 1978 มีเอกลักษณ์และความโดดเด่นที่แตกต่างจากเหรียญบาททั่วไปตัวเหรียญทำจากโลหะผสมคุณภาพสูงมีน้ำหนักและขนาดใกล้เคียงกับเหรียญบาทใช้หมุนเวียนทั่วไปแต่สิ่งที่ทำให้มันพิเศษคือรายละเอียดของลวดลายที่แกะสลักอย่างประณีตบนด้านหน้าเหรียญจะเห็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววชิราลงกรณ์อย่างชัดเจนทั้งพระพักตร์เครื่องแต่งกายและพระราชลัญจกรและ ห่อวนสะท้อนถึงความประณีตและความงดงามของงานศิลปะบนเหรียญส่วนด้านหลังเหรียญจะมีข้อความบอกวัตถุประสงค์และปีที่ผลิตทำให้เหรียญนี้ไม่ใช่แค่เงินแต่เป็นงานศิลปะและเครื่องหมายแห่งประวัติศาสตร์ไทย หลายคนอาจสงสัยว่าเหรียญนี้หายากแค่ไหน คำตอบคือค่อนข้างหายาก เพราะการผลิตในปีนั้นมีจำนวนจำกัด การหมุนเวียนในตลาดเงินเพียงไม่กี่ปีทำให้เหรียญที่ยังคงสภาพสมบูรณ์ในปัจจุบันมีค่ามากขึ้น ตามกาลเวลาเรื่องราวของเหรียญนี้ไม่ได้จำกัดเพียงประวัติศาสตร์ แต่ยังมีคุณค่าทางความทรงจำส่วนตัวหลายคนที่เกิดในยุค 70S อาจเคยใช้ ห่อเหรียญนี้จ่ายค่าขนมซื้อของหรือเก็บไว้เป็นของที่ระลึก ให้ลูกหลานทำให้เหรียญนี้มีทั้งคุณค่าทางการเงิน และทางใจสำหรับผู้สะสมเหรียญ1 บาท พุทธศักราช 1978 เป็นเหรียญที่ควรค่าแก่การเก็บรักษาการเก็บในกล่องเหรียญสะสม หรือซองเฉพาะจะช่วยรักษาความสมบูรณ์ของเหรียญได้ดีที่สุด เพราะเหรียญที่มีรอยขีดข่วนหรือสภาพไม่สมบูรณ์ จะมีมูลค่าต่ำกว่าเหรียญที่เก็บรักษาอย่างดีอีกเรื่องที่สำคัญ คือการสะสมเหรียญไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเงิน ยังเป็นการรักษาประวัติศาสตร์ และความทรงจำของคนรุ่นก่อนหลายท่านอาจจำได้ว่าเหรียญรุ่นนี้ ห่อเคยใช้จ่ายในชีวิตประจำวันหรือเคยเห็นอยู่ในมือของผู้ใหญ่ การสะสม และเก็บรักษาเหรียญจึงเหมือนกับการย้อนอดีต และเชื่อมต่อกับความทรงจำของวัยเยาว์เมื่อพูดถึงความสวยงามของเหรียญไม่สามารถมองข้ามงานศิลปะบนเหรียญได้การแกะสลักพระบรมรูปบนเหรียญแต่ละเส้นล้วนถูกสร้างด้วยความใส่ใจอย่างสูงความละเอียดของลวดลายบนเครื่องแต่งกาย และพระราชลัญจกร แสดงถึงศิลปะและเทคนิคการผลิตเหรียญในยุคนั้น เรื่องราวของเหรียญ1 บาท พุทธศักราช 1978 ยังสะท้อนถึงความภาคภูมิใจของคนไทย การสร้างเหรียญเพื่อระลึกถึงพระมหากษัตริย์ไม่ได้เพียง แค่เป็นการระลึกถึงเหตุการณ์สำคัญแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความจงรักภักดี และความผูกพันของประชาชนสำหรับผู้สะสมการตรวจสอบเหรียญแท้ก็เป็นสิ่งสำคัญ เช่นการดูน้ำหนักขนาดและลวดลายของเหรียญการรู้จักเทคนิคเหล่านี้จะช่วยให้มั่นใจว่าเหรียญนั้นเป็นของแท้การหลีกเลี่ยงเหรียญปลอม หรือเหรียญทำใหม่ จะช่วยรักษามูลค่าการสะสมได้อย่างแท้จริงเหรียญนี้ยังมีเรื่องเล่าหรือ anecdote ที่น่าสนใจหลายท่านเคยพบเหรียญรุ่นนี้ในกล่องเหรียญเก่าของครอบครัวทำให้เกิดความรู้สึกเหมือนได้ย้อนเวลากลับสู่อดีตเหรียญที่เคยใช้จ่ายจาก ริงในชีวิตประจำวันกลายเป็นของสะสม ที่มีคุณค่าและเต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์อีกเรื่องที่น่าสนใจคือการเปรียบเทียบกับเหรียญรุ่นอื่นๆ เช่นเหรียญบาทรุ่นปีอื่นๆ อาจมีจำนวนการผลิตมากกว่า และหมุนเวียนนานกว่าทำให้เหรียญพุทธศักราช 1978 มีความพิเศษมากกว่านอกจากนี้ลวดลายและการออกแบบยังมีความประณีตกว่า และสะท้อนถึงศิลปะไทยในยุคนั้นอย่างชัดเจน ผู้ชมวัย 55-65 ปีหลายท่านอาจจำได้ว่าเหรียญนี้เคยใช้ในชีวิตประจำวันหรือเคยเก็บไว้เป็นของที่ระลึก ให้ลูกหลานการเล่าเรื่องเหรียญเก่าๆ ช่วยให้เรานึกถึงอดีตและความทอน งจำดีๆของช่วงวัยที่เติบโตมาสำหรับผู้สนใจการสะสมเหรียญรุ่นนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของคอลเลกชันเพราะนอกจากจะมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์แล้ว ยังเป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจ และความทรงจำส่วนตัวการเก็บรักษาเหรียญอย่างดี จะทำให้คอลเลกชันของคุณมีมูลค่ามากขึ้น ตามกาลเวลานอกจากนี้ผู้สะสมหลายท่านยังพบว่าเหรียญรุ่นนี้มักปรากฏในการประมูลเหรียญเก่าและมีราคาสูงกว่าเหรียญทั่วไป เพราะผู้สะสมให้ความสำคัญกับประวัติศาสตร์ และความหายากมากกว่าความสวยงามเพียงอย่างเดียวอีกเรื่องที่น่าสนใจคือเทคนิคการดูแลเหรียญสำหรับผู้สะสมมือใหม่ควรหลีกเลี่ยงการสัมผัสเหรียญด้วยมือเปล่า เพราะน้ำมันจากผิวมือสามารถทำให้เหรียญเกิดคราบ หรือผุกร่อน ได้ควรใช้ถุงมือผ้าฝ้ายหรืออุปกรณ์เฉพาะในการจัดการเหรียญสำหรับผู้ชมวัย 55 65 ปีเรื่องราวเหรียญเก่าๆ ไม่เพียงแต่ให้ความรู้แต่ยังทำให้เรานึกถึงวัยเยาว์และความทรงจำส่วนตัวการเห็นเหรียญรุ่นนี้อาจทำให้คุณนึกถึงความหลังของชีวิต ในยุค 70s การได้สัมผัสและศึกษาประวัติของเหรียญนี้ จึงเป็นเหมือนการย้อนเวลาและรักษาความทรงจำของคนรุ่นก่อน และในที่สุดเรามาพูดถึงมูลค่าเหรียญในปัจจุบันกันครับ เหรียญ 1 บาทพุทธศักราช 1978 ที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์ และไม่ผ่านการใช้งานสามารถมีมูลค่าเริ่มต้นตั้งแต่ 1 500 5000 บาทขึ้นอยู่กับสภาพและความสมบูรณ์ของเหรียญสำหรับเหรียญที่พิเศษ หรือหายากมากๆ ราคาสามารถสูงถึงหลักหมื่นบาท เหรียญเหล่านี้มักจะปรากฏในร้านรับซื้อเหรียญเก่า หรือประมูลตามงานสะสมเหรียญดังนั้นหากคุณมีเหรียญนี้อยู่ในครอบครอง หรือพบเจอในกล่องเหรียญเก่าของครอบครัวอย่าพลาดโอกาสในการรักษา และเพิ่มมูลค่าเหรียญเพราะนอกจากเป็นทรัพย์สินทางการเงินแล้วยังเป็นมรดกทางประวัติศาสตร์และความทรงจำของคนไทยการ สะสมเหรียญรุ่นนี้ไม่ใช่เรื่องของเงินเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการเชื่อมต่อกับอดีตสร้างความภาคภูมิใจ และรักษาความทรงจำของคนรุ่นก่อนหากคุณสนใจเรื่องราวเหรียญเก่า และอยากเก็บสะสมเหรียญที่มีคุณค่าแบบนี้อย่าลืมติดตามช่องของเรา เพื่อเรียนรู้เรื่องราวเหรียญอื่นๆ และเทคนิคการสะสมเหรียญให้คุ้มค่าการเก็บรักษาเหรียญและเรียนรู้ประวัติของมันจะช่วยให้ผู้สะสมได้สัมผัส ประวัติศาสตร์ไทยอย่างใกล้ชิด และยังเป็นการสร้างคอลเลกชันเหรียญที่มีเรื่องราว และมูลค่ามากขึ้น เหรียญ1 บาท พุทธศักราช 1978 จึงไม่ใช่แค่เหรียญธรรมดา แต่เป็นตัวแทนของอดีตความทรงจำและศิลปะไทยที่ควรค่าแก่การรักษาสุดท้ายนี้ หากคุณสนใจเรื่องราวเหรียญเก่าอย่าลืมกดสมัครสมาชิก และติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเรื่องราวเหรียญล้ำค่า และประวัติศาสตร์ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน